We are the fucking jungle!
เอาครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาสอนโหลดแอป บี นะครับ แอป บี ก็จะเป็นแอปที่โปรเกมนะครับทุกคน ถ้าอยากได้แอป บี นี่สามารถโหลดที่ ลิงก์ลิงก์ใต้คลิปครับ สามารถโหลดเกมอะไรก็ได้นะครับ นี่เกม จี ที เอ San ก็สามารถโหลดได้ครับ แอป B นี้เป็นแอปที่สามารถโปรเกมอะไรก็ได้ Free Fire Free Fire ดูครับ อืม นี่ เกมวิ่งเกม อืม เกมนี้ก็ดาวน์โหลดมาแล้วครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูครับ มาดูกันเลย อืม รอแป๊บครับ ไปดูทางตัวละครครับ ดูกันครับ ทุกคน นี่ครับ นี่ครับทุกคน นี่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  ดูกระแจครับ นี่ เงินเอาไม่หมดครับ โอ้โห ดูสกิปบอร์ดดูเงินดีครับทุกคน ดูทางตัวละครก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ